สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงให้กับชาวราศีพิจิกในช่วงปากหลังของเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตใช้เวลาในการเปิดไพ่สักครู่นะครับ การทำนายดวงในครั้งนี้จะครอบคลุมระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ที่เกิดราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนั่นเองครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับท่านที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและท่านที่จะดูดวงแบบราศีก็สามารถที่จะชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับชาวราศีพิจิกนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกๆท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีพิจิกครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวราศีพิจิกครับในช่วงที่ผ่านมาหากว่าท่านได้ติดตามเกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์ไทยท่านก็จะรู้ว่าเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานั้นดาวพระราหูได้มีการโยกย้ายออกจากทางด้านของราศีพิจิกแล้วนั่นเองนะครับทำให้ชาวราศีพิจิกนี่นะครับมีอะไรดีขึ้นอย่างแน่นอนประกอบกับเมื่อวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมาดาวพฤหัสบดีนะครับได้มีการโยกย้ายก็ส่งผลดีต่อชาวราศีพิจิกอีกทางหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับคราวนี้นะครับชาวราศีพิจิกรับรองเลยนะครับว่าอะไรดีๆนั้นจะเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่างแน่นอนถ้ามาดูในส่วนของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีแล้วแล้วก็ชาวราศีพิจิกมีไพ่ The World นะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่ตรงนี้ไพ่ The World นี่เป็นไพ่ที่ให้คุณรองลงมาจากไพ่ The Sun นั่นเองนะครับไพ่ The World นี่นะครับก็หมายความว่าชีวิตของชาวราศีพิจิกที่เคยอาภัพอับจนนั้นต่อไปนี้มันเหมือนฟ้าเปิดต่อไปนี้นะครับมันเหมือนกับว่าวิบากกรรมต่างๆของชาวราศีพิจิกนั้นจะหมดไปแล้วนั่นเองนะครับสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวท่านไม่ว่าจะเป็นโชคลาภไม่ว่าจะเป็นความเป็นอยู่ของชีวิตที่จะดีขึ้นเป็นการยกระดับชีวิตให้สูงขึ้นและที่สำคัญนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตใจของชาวราศีพิจิกนั้นจะดีขึ้นหลังจากที่เคยวิตกกังวลหลังจากที่เคยเครียดเกี่ยวกับเรื่องต่างๆที่ผ่านมานั่นเองนะครับแต่ถ้าหากจะบอกว่าดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นก็คงจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าในไพ่บทสรุปก็คือไพ่ตำแหน่งที่สิบนั้น นี่คือไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มนั่นเองนะครับชาวราศีพิจิกก็จะต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกได้ตั้งแต่อุบัติเหตุเล็กน้อยหกล้มตกบันไดไปจนถึงอุบัติเหตุใหญ่ๆนะครับผมคือร่างกายฉีกขาดต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าเมื่อไพ่ The Tower เกิดขึ้นก็อยากจะให้ชาวราศีพิจิกนั้นไม่ประมาทนั่นเองนะครับการขับรถขับราต่างๆก็จะต้องไม่ประมาทไม่ขับเร็วจนเกินไปเพราะว่าการที่เราขับรถเร็วจนเกินไปเมื่อเวลาที่มันเกิดอะไรขึ้นนะครับเราจะควบคุมรถไม่อยู่นั่นเองนะครับแล้วก็จะก่อให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาได้นั่นเองนะครับสรุปแล้วก็คือให้ปฏิบัติตามกฎจราจรดีที่สุดนั่นเองนะครับชาวราศีพิจิกเอาล่ะนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ไพ่ใบแรกก่อนเลยนะครับนี่คือไพ่ Page of Swords นั่นเองนะฮะไพ่ Page of Swords นี่นะครับก็หมายความว่าชาวราศีพิจิกนั้นเป็นคนที่เฉลียวฉลาดมากๆเลยนะครับในวัยเด็กนั้นต้องบอกเลยนะฮะว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยทั้งดื้อทั้งซนเลยทีเดียวนะครับชอบเล่นอะไรแผลงๆนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งชอบเล่นผาดโผนชาวราศีพิจิกได้หลายคนนะครับจะมีแผลเป็นอยู่บนศีรษะนั่นเองนะครับก็ด้วยความดื้อซนของตัวเองนั่นแหละนะฮะก็เลยมีแผลฝากเอาไว้นั่นเองนะครับชาวราศีพิจิกหลายๆท่านได้อยู่ไกลบ้านหมายความว่าไม่ได้อยู่บ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองนั่นเองนะครับบางคนนี้ได้ออกจากบ้านตั้งแต่ในช่วงของวัยรุ่นหนุ่มสาวเลยคือไปเรียนต่อต่างจังหวัดตั้งแต่ในช่วงของอายุยังน้อยเลยบางคนนี่นะครับพอเรียนจบแล้วก็ไม่ได้ไปบ้านเกิดของตัวเองนะครับก็ไปทำงานที่อื่นไปมีครอบครัวอยู่ที่อื่นนานๆทีก็จะได้กลับบ้านของตัวเองอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ แต่เมื่อมีไพ่ Page of Swords หรือว่าไพ่เด็กถือดาบนะครับมาอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งของชาวราศีพิจิกนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือบริวารบริวารก็หมายถึงลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาหรือว่าลูกจ้างอะไรประมาณนี้เราต้องติดตามดูแลเขาอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าลูกน้องของท่านนี่บางทีอาจจะทะเลถลายอู้งานหรือว่าอาจจะทำอะไรที่เกิดความผิดพลาดขึ้นมาท่านต้องเดือดร้อนเข้าไปแก้ไขอะไรประมาณนี้ด้วยส่วนทางด้านของลูกๆของท่านก็ต้องดูแลด้วยเช่นกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งท่านที่มีลูกอยู่ในวัยรุ่นวัยเรียนนี่นะครับในช่วงของเดือนเมษายนนั้นเป็นช่วงปิดภาคเรียนนั่นเองแม้ว่าเขาจะอยู่บ้านนะครับเขาจะไม่ได้เรียนการว่างมากที่สุดของเขานี่บางทีการที่จะไปคบเพื่อนถ้าคบเพื่อนดีก็ดีไปนะครับคบเพื่อนที่ไม่ดีเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาขึ้นมาได้ทำให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเดือดร้อนได้นั่นเองนะครับฉะนั้นก็ต้องดูแลบุตรหลานของท่านด้วยนะครับ ชาวราศีพิจิกครับท่านมีไพ่ The Hermit ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองก็หมายความว่าชาวราศีพิจิกนั้นมีโอกาสที่จะได้ปฏิบัติธรรมมีโอกาสที่ได้ทำบุญนะครับผมในช่วงของปลายเดือนเมษายนในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยชาวราศีพิจิกบางท่านนั้นอาจจะได้ไปทำบุญไหว้พระนะครับบางท่านนะครับอาจจะได้ไปรดน้ำดำหัวขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ไปขอพรคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายผมว่าเป็นสิริมงคลแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีต่อชาวราศีพิจิกมากๆนะครับชาวราศีพิจิกบางท่านนั้นได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมะเป็นการยกระดับจิตใจของตัวเองให้สูงขึ้น ดีมากๆเลยนะครับ พอๆกับทางด้านของไพ่ The World นะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่ตรงนี้ไพ่ The World นี่ผมจะเรียกว่าไพ่เทวดานั่นเองนะครับไพ่ The World นั้นก็หมายความว่าชาวราศีพิจิกนั้นจะได้ยกระดับจิตใจของตัวเองให้สูงขึ้นและนอกจากนั้นเมื่อมีไพ่ The World เข้ามาก็หมายความว่าชาวราศีพิจิกจะได้ยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของตัวเองให้สูงขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าจะยกระดับได้อย่างไรด้วยไพ่ใบไหนนั้นเดี๋ยวผมจะบอกนะครับติดตามตอนต่อไปกันแล้วกันนะครับชาวราศีพิจิกไพ่ Page of Wands นี่หมายความว่าชาวราศีพิจิกนั้นจะได้อยู่ไกลบ้านอย่างที่ผมบอกไปเมื่อครู่นี้นะครับว่าชาวราศีพิจิกบางท่านอาจจะได้ไปอยู่ต่างประเทศไปสร้างรกรากไปต่อสู้ด้วยลำแข้งของตัวเองจนสร้างฐานะเป็นปึกแผ่นมีความสุขในบั้นปลายชีวิตนั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ถามว่าชาวราศีพิจิกอยู่บ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองได้ไหมก็อยู่ได้นะครับแต่ว่าจะดีสู้ออกจากบ้านเกิดของตัวเองไม่ได้นั่นเองนะครับผมชาวราศีพิจิกส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ Knight of Cups นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่หกชาวราศีพิจิกเนี่ยทั้งหญิงและชายนะครับจะเป็นคนที่รักสวยรักงามรักการแต่งตัวผู้ชายนี่นะครับผมก็อาจจะเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างเจ้าสำรวยสำอางสักนิดหนึ่งนะครับชอบแต่งตัวชอบใส่น้ำหอมเสื้อผ้าต่างๆนี่นะครับแต่งแล้วดูดีสะอาดสะอ้านมีเสน่ห์ในด้านของการแต่งตัวมากๆเลยนะครับและนอกจากนั้นชาวราศีพิจิกยังเป็นนักพูดนักคุยนักต่อรองนักเจรจาด้วยนะครับจะมีเสน่ห์มากๆในเรื่องของการพูดคุยถ้าหากว่าทำงานด้านเซลล์ฝ่ายขายฝ่าย marketing นี้นะครับบอกได้เลยนะฮะว่าจะมีความโดดเด่นมากๆนั่นเองนะครับแล้วก็ไพ่ King of Cup ก็ยังหมายความว่าชาวราศีพิจิกจะได้เดินทางติดต่อสื่อสารไปนู่นไปนี่โดยเฉพาะยิ่งติดต่อเกี่ยวกับเรื่องงานการเจรจาเรื่องงานการเสนองานต่างๆต่อลูกค้าตัวท่านเองจะประสบผลสำเร็จได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามานั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ส่วนไพ่ The Chariot นะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดไพ่ The Chariot นี้หมายถึงการเดินทางการขนส่งนั่นเองนะครับชาวราศีพิจิกชาวราศีพิจิกนะครับผมจะได้เดินทางไปนู่นไปนี่อย่างแน่นอนทั้งเดินทางไปเยี่ยมญาติพี่น้องในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยไปท่องเที่ยวไปไหว้พระแล้วก็ไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ท่านที่ทำงานในส่วนของเกี่ยวกับการขนส่งต่างๆนะครับรถราต่างๆที่ขนส่งผู้โดยสารขนส่งข้าวของหรือแม้กระทั่งท่านที่เป็นไรเดอร์นี่นะครับผมในช่วงของเดือนเมษายนนั้นบอกได้เลยนะครับว่าออเดอร์นี่จะล้นทะลักจริงๆทำให้การเงินของท่านนั้นค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับถ้าเป็นท่านที่ทำงานด้านนี้นะครับและไพ่ The Chariot นี่นะครับยังหมายความว่าชาวราศีพิจิกนั้นมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยนะครับชาวราศีพิจิกบางท่านนี่เดินทางไปต่างประเทศบ่อยครั้งบางท่านไปสร้างครอบครัวมีครอบครัวอยู่ต่างประเทศก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับความหมายของไพ่ The Chariot และบางท่านชาวราศีพิจิกอาจจะได้ร่วมงานได้ทำงานกับชาวต่างชาติหรือว่าได้ทำงานบริษัทของต่างชาติอย่างนี้ก็จะมีความมั่นคงและที่สำคัญก็จะมีความเจริญรุ่งเรือง มากๆเลยนะครับและไพ่ The Chariot นี่นะครับยังหมายความว่าการงานของชาวราศีพิจิกในช่วงของปลายเดือนเมษายนนั้นอาจจะยุ่งวุ่นวายอยู่สักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าชาวราศีพิจิกเป็นคนที่ไม่ท้ออยู่แล้วมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับและนอกจากนั้นไพ่ The Chariot ยังหมายความว่าชาวราศีพิจิกนั้นจะได้เปลี่ยนรถคันใหม่นั่นเองนะครับบางท่านนี่นะฮะมีรถอยู่แล้วแต่ว่ารถมันเก่าก็เลยอยากจะเปลี่ยนคันใหม่หรือว่าบางท่านมีรถหนึ่งคันอยู่แล้วอยากจะได้คันที่สองคันที่สามท่านมีโอกาสที่จะได้รถใหม่ป้ายแดงนะครับในช่วงของปลายเดือนเมษายนสำหรับชาวราศีพิจิกนั่นเองนะครับ มาที่ไพ่ The High Priestess กันบ้างนะครับผมหรือว่าไพ่ราชินีพระจันทร์นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่สามถ้าเป็นอาชีพการงานที่ดีก็คืออาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับพวกแฟชั่นทั้งหลายนะครับเรื่องของความสวยความงามไม่ว่าจะเป็นร้านเสริมสวยร้านทำเล็บนะครับหรือว่าท่านที่ขายเครื่องสำอางของผู้หญิงท่านที่ขายพวกกระเป๋ารองเท้านะฮะหรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงถ้าเป็นธุรกิจด้านนี้ของชาวราศีพิจิกแล้วแล้วก็จะมีความโดดเด่นแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับจะมีออเดอร์จะมีลูกค้าเข้ามา เอฟ ค่อนข้างเยอะอย่างนี้เป็นต้นทำให้การเงินของท่านนั้นดีมากๆเลยนะครับถ้าหากว่าท่านทำธุรกิจด้านนี้นั่นเองนะครับส่วนไพ่ The Tower นี่นะครับผมมีทั้งด้านไม่ดีแล้วก็มีทั้งด้านดีนะครับถ้าเป็นด้านดีที่เกี่ยวข้องกับการงานสำหรับไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มก็คือการงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของการเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับคนที่ขายประกันภัยหรือว่าทำงานเกี่ยวข้องกับทางด้านของการประกันทั้งหลายนี่นะครับจะดีและนอกจากนั้นงานที่เกี่ยวข้องกับการขายวัสดุก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นอิฐหินปูนทรายต่างๆก็ดีนะครับถ้าว่าไพ่ขึ้นในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกนะครับกำลังต่อเติมบ้านกำลังก่อสร้างบ้านอะไรพวกนี้หรือว่าตกแต่งภายในบ้านอะไรประมาณนี้นะครับจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยก็คือเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ท่านทำอยู่นั่นแหละนะครับผมจะเป็นในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนี่คือความหมายของไพ่ The Tower นะครับถ้าเป็นมุมด้านดีนั่นเองนะครับ ชาวราศีพิจิกครับในช่วงของปลายเดือนเมษายนนั้นตัวท่านมีไพ่ King of Cup นะครับแล้วก็มีไพ่ The World ด้วยนะครับหากว่าชาวราศีพิจิกติดปัญหาอะไรต่างๆในชีวิตไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องงานปัญหาเรื่องเงินนะครับจะมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับเข้ามาให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำนั่นเองนะครับบางทีอาจจะ support เราได้นะฮะเรื่องของการเงินการทองเรื่องของการงานอะไรต่างๆพวกนี้ตัวท่านเองนั้นจะมีคนคอยเข้ามาช่วยเหลือเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับและอีกความหมายหนึ่งของชาวราศีพิจิกก็คือเป็นคนที่ใจดีเป็นคนที่มีบุคลิกที่เป็นผู้นำเป็นคนที่มีบุคลิกที่เป็นผู้ใหญ่นะครับการพูดการจาต่างๆนะฮะดูน่าเชื่อดูเป็นผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับความหมายของไพ่ King of Cup นั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของการเงินของชาวราศีพิจิกกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของชาวราศีพิจิกในช่วงของปลายเดือนเมษายนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับชาวราศีพิจิกได้ไพ่ King of Pentacles หรือว่านี่คือไพ่กษัตริย์พ่อค้านั่นเองนะครับนี่คือไพ่การเงินที่ใหญ่ที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีแล้วนะครับใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนั่นหมายความว่าชาวราศีพิจิกเรื่องของการค้าการขายเรื่องของธุรกิจการงานของท่านนั้นจะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับท่านจะมียอดขายที่ดีได้ผลกำไรที่เป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีพิจิกต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับและนอกจากนั้นชาวราศีพิจิกครับตัวท่านเองยังมีไพ่ The World นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่ตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นนะครับชาวราศีพิจิกว่าหลังจากดาวพระราหูได้โยกย้ายออกจากราศีพิจิกแล้วนี่นะครับท่านจะมีโชคลาภนั่นเองนะฮะชาวราศีพิจิกไพ่ The World นี่แหละนะครับเป็นไพ่ที่จะให้โชคลาภไพ่ The World นั้นเป็นไพ่ที่ให้คุณรองลงมาจากไพ่ The Sun นะครับไพ่ The World นี่นะฮะนอกจากจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของจิตใจที่สบายอกสบายใจเรื่องของสุขภาพร่างกายแข็งแรงคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงจะมีความโดดเด่นนั่นเองนะครับคนที่ทำงานก็จะมีชื่อเสียงในวงงานนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นไพ่ The World เนี่ยยังเป็นไพ่ให้โชคให้ลาภท่านที่ชอบเสี่ยงดวงนะครับชาวราศีพิจิกในช่วงของปลายเดือนเมษายนนี้ถ้าท่านมีไพ่ The World แล้วก็มีไพ่ King of Pentacles บอกได้เลยนะครับว่าตัวท่านนั้นจะได้เงินก้อนใหญ่มากๆจะมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ได้เงินก้อนใหญ่มหึมานะครับผมบอกอย่างนี้เลยนะฮะว่าดวงของชาวราศีพิจิกนั้นถ้าเป็นเรื่องของโชคลาภมีความโดดเด่นมากๆเลยนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะชาวราศีพิจิกตัวท่านเองนั้นนะครับผมอาจจะได้เงินจากโชคลาภตรงนี้ได้ไปซื้อรถยนต์คันใหม่ป้ายแดงก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับชาวราศีพิจิกบอกได้เลยนะครับว่าดวงการเงินของชาวราศีพิจิกนั้นเป็นอีกหนึ่งราศีที่หลายๆคนอิจฉาเลยทีเดียวนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ คราวนี้เรามาคุยถึงเรื่องดวงความรักของชาวราศีพิจิกกันบ้างนะครับว่าในช่วงของปลายเดือนเมษายนนั้นดวงความรักของชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับท่านได้ไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีมาต่อด้วยไพ่ King of Cup นั่นเองนะครับก็หมายความว่าคู่ของท่านที่จะเข้ามานั้นจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีอายุแตกต่างจากท่านค่อนข้างมากห้าปีเจ็ดปีสิบปีหรือว่ามากกว่านั้นและคู่ของท่านนะครับทั้งไพ่ King of Cup แล้วก็ไพ่ The Chariot หมายความว่าคู่ของท่านนั้นจะเป็นชาวต่างชาตินั่นเองนะครับจะเป็นในลักษณะแบบนั้นคราวนี้มาที่ไพ่ The World กันบ้างไพ่ The World ถ้าแปลความหมายในด้านของความรักนั่นหมายความว่าเป็นคู่รักที่พึงพอใจกันเป็นคู่รักที่คบกันแล้วมีความสุขคบกันแล้วนี่นะครับผมตัวท่านเองนั้นจะไม่มีข้อแม้ใดๆต่อกันนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องมีพิธีการแต่งงแต่งงานอะไรคืออยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขแค่นั้นท่านก็พอใจแล้วเป็นคู่ที่พอใจซึ่งกันและกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับความหมายของไพ่ The World ที่เกี่ยวข้องกับความรักนั่นเองนะครับ คราวนี้มาที่ไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีพระจันทร์กันบ้าง ถ้าเป็นมุมในความรักของผู้ชายชาวราศีพิจิก ถ้าได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่า ตัวท่านเองนั้นอาจจะมีเมียน้อย อาจจะมีกิ๊กเกิดขึ้นนะครับผมเป็นผู้หญิงที่หน้าตาสะสวยหน้าตาดีหุ่นดีแหมสเปคของท่านจริงๆนะครับ มาพบในตอนนี้นะฮะท่านก็ถูกใจมากๆ แต่ทำอย่างไรได้เมื่อท่านมีคู่อยู่แล้ว แต่ว่าท่านจะทำหรือไม่นั้นอยู่ที่ตัวของท่านก็แล้วกันนะครับ ชาวราศีพิจิก ส่วนไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีพระจันทร์ถ้าเป็นมุมมองของผู้หญิง ก็หมายความว่าในช่วงของปลายเดือนเมษายน หากมีผู้ชายเข้ามาสนใจมาติดต่อมาพูดคุยมาจีบท่าน ผู้หญิงชาวราศีพิจิกจะต้องใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจให้เวลามันพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างในตัวของมันก่อนนะครับผม เพราะว่าผู้ชายที่เข้ามาพูดคุยกับท่านนั้น อาจจะเป็นคนที่มีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วอย่างนี้เป็นต้น ระวังนะครับผู้หญิงชาวราศีพิจิก ตัวท่านเองนั้นอาจจะตกเป็นเมียน้อยเมียเก็บของเขา โดยไม่รู้ตัวอย่างนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ ย้อนมาที่ไพ่ The Hermit อีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ความหมายอีกด้านหนึ่งของไพ่ The Hermit ก็หมายความว่า ชาวราศีพิจิกบางท่านนี่นะครับที่เป็นโสด ในช่วงของปลายเดือนเมษาอาจจะโสดไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับผมอาจจะยังไม่มีใครเข้ามาก็ได้สำหรับบางท่านนะครับ ส่วนไพ่ Knight of Cups นี่นะฮะบอกได้เลยนะครับว่าชาวราศีพิจิกนั้นเป็นคนที่ดูดี และที่สำคัญก็คือเป็นคนที่คารมดีเจ้าชู้นะครับ แต่ว่าในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกที่คบกันมาได้สักระยะหนึ่งแล้วกำลังวางแผนในเรื่องของการแต่งงาน อาจจะเป็นในช่วงของปลายปีนี้ก็ได้ ตอนนี้กำลังวางแผนหาฤกษ์หายามอยู่ อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับสำหรับไพ่ Knight of Cups นั่นเองครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอกราบเชิญชวนชาวราศีพิจิกทุกท่านเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ